สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจตกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลหน้ากล้องไปก่อนวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับคืนนี้วันอาทิตย์เรามีนัดกันทุ่มครึ่งนะครับไลฟ์สดวิเคราะห์บอลกระแสต่างประเทศตอนนี้เจอกันใน YouTube ไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็เรามีกลุ่มส่วนตัวกระแสต่างประเทศที่ ไลน์ แอท เจ ดี สามสาม ฝากด้วยนะครับเอาหน้ากล้องจัดไปก่อนครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มสวีเดนออลสเวนคานครับนอร์โคปิ้งอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับฮัคเค่นอันดับสามนอร์โคปิ้งเนี่ยสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอยอนเยอร์การ์เด้นมา สองสอง นะครับตัวหลักๆก็มีวิโต้บริซาตี้วิเตอร์ลินนะครับข้างหน้าเป็นแอนดี้กุดยอนสันเจอกับฮัคเค่นยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มมอบี้มา สามศูนย์ นะครับมีแบบบี้ตราโอเร่พอแกสดาโบนะครับกองหน้าเป็นโมมาดูซานโก้ครับกองหน้าตัวเก่งฤดูกาลที่แล้วเจอกันกินกันไม่ลงเสมอกันทั้งสองเกมนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองฮัคเค่นบุกมาเป็นต่อครับฮัคเค่นอยู่ในช่วง top form มากนะครับชนะมาสามนัดติดผิดกับนอร์โคปิ้งครับสี่นัดหลังสุดแพ้ไปถึงสามเกมครับดูแล้วชั่วโมงนี้ฮัคเค่นเข้าฟอร์มจริงๆครับมีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์ฮัคเค่นนะครับ คู่ต่อมาเวลาสองทุ่มเช่นเดียวกันครับฮาล์มสตัดอันดับเจ็ดเปิดบ้านเกอโกเตนเบิร์กอันดับสิบสี่ฮาล์มสตัดสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกชนะวาเบิร์ก สองหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็โจนาธานสเวตเบิร์กเอริกอัลสตรานกองหน้าเป็นวิกตอร์กราเนตนะครับเจอกับโกเตนเบิร์กเจ็ดคะแนนเกมล่าสุดบุกแพ้ซิริอุสมา ศูนย์สอง ครับตัวหลักๆก็มีเอมานมาโควิดมาคุสเบิร์กกองหน้าเป็นไลนัสคาสตรานนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปสองปีก่อนปรากฏว่าโกเตนเบิร์กเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ในบ้านฮาล์มสตัดจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับเอาง่ายๆโกเตนเบิร์กเป็นทีมใหญ่ก็จริงแต่ว่าฟอร์มแย่นะครับแพ้มาสามเกมติดส่วนฮาล์มสตัดไม่แพ้มาสี่เกมติดครับกระแสต่างประเทศไหลฮาล์มสตัดเจ้าถิ่นด้วยนะครับดังนั้นเชียร์คู่นี้ที่เสมอวัดใจฮาล์มสตัดปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะครับ ไปปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มนะครับไปดู ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบแปดทีมสุดท้ายเล่นที่จอร์เจียสนามกลางครับอังกฤษเจอกับโปรตุเกสอังกฤษเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม ซี ด้วยผลงานชนะสามนัดรวดเลยนะครับแถมเกมที่ชนะเยอรมันนี่ก็พักผู้เล่นอย่างเคอร์ติสโจนเอมิลสมิธโรมอร์แกนกิฟไว้ด้วยนะครับดังนั้นพวกนี้มีโอกาสจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับแอนโทนีกอร์ดอนจาคอบแลมซี่พวกนี้ครับถือว่าค่อนข้างปึกเลยครับลูกทีมของลีคาสลีย์เจอกับโปรตุเกสผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม เอ นะครับผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดชนะเบลเยียมมา สองหนึ่ง นะครับก็ตัวหลักๆมีเจ้าเนเวสจากเบนฟิก้าคุมตรงกลางส่วนสามแนวรุกเนี่ยมีฟรานเชสโกคอนไซเซาจากอาแจ็กที่เหลือเป็นเปโดเนโตกับฟาบิโอซินวาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับ หนล่าสุดที่เจอกันก็คือครั้งที่แล้วครับเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มโปรตุเกสชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองอังกฤษเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆอังกฤษชุดนี้มาดีจริงๆนะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนี่ชนะรวดแถมไม่เสียประตูเลยครับคืนนี้กระแสต่างประเทศแหลงอังกฤษด้วยครับพี่เจษบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะอังกฤษจะเบียดชนะใน เก้าสิบ นาทีเชียร์อังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับสรุป สาม ทีมในหน้ากล้องไปก่อนนะครับพี่เจษชอบไปที่ฮัคเค่นฮาล์มสตัดและอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับย้ำว่าเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันนะครับเอาง่ายๆว่าวิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศในไลฟ์ของเรานะครับเจอกันทุ่มครึ่งอย่าลืม ไลน์ แอท เจ ดี สามสาม รับรองไม่ผิดหวังนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันสวัสดีครับ